หมดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่อุดหนุน ว้ายร่วง มีตอนนี้ก็ได้ เอ่อสวัสดีครับทุกคน เหตุเกิดจากความว่างนะครับตอนนี้เสื้อ ขาวดำนะครับผมถ้าใครยังอยากได้นะครับก็สามารถ ดี เอ็ม เข้ามาที่ lunes underscore official store ได้เลยนะครับ สำหรับเสื้อนะยังเหลืออยู่นะครับขาวดำนะ แต่ประเด็นเนี่ยของวันนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมทุกคน คือแบบมาแล้วแบบเอ้ยมันคือเจนใหม่พอดีใช่ไหมแล้วบวกกับว่าเออมันเหลืออยู่แค่สามกล่องแล้ว เรามาลุยไปพร้อมกันดีกว่าครับทุกคน เราจะมาลุยไปพร้อมกันนะครับเริ่มจากกล่องแรกเอ้ยตื่นเต้นนะ อยากได้น้อง ขอดูตัวที่อยากได้ก่อนนะครับหนึ่งในสาม
บอกเขาก่อนว่าจะได้ตัวไหนบ้าง
อยากจริงๆอ่ะ เอาตรงปะ ชอบทุกตัวเลยครับผมทุกคน ไม่มีตัวไหนไม่อยากได้เลยอ่ะ เพราะมันคือตัวใหม่ อ่ะอยากได้สุดคือ Secret แต่คิดว่าไม่ได้หรอกแต่ก็ มาดูกันนะครับผมจะได้ตัวไหนคออะไรอ่ะครบรอบสิบสี่ปีปะ อันนี้ครับ เนาะนิมูก็น่ารักเนาะ อ่ะถ้าอยากได้มากที่สุดก็จะเป็นฮิโรโนะครับเพราะว่าเป็นแฟนคลับมิฮิโรโนะนะครับ ตอนแรกเกือบร้อยตอนนี้เหลือสามสิบ ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ อ่ารองลงมาก็เป็นดีมูนะครับหนึ่งสองนะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว พี่โนเจลลี่ก็ดีนะ อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรดีกว่า
อย่าให้เห็นคัตเตอร์ในไลน์
จริงเหรอ
อืม
เราจะมาลองดูนะครับ ขออนุญาตแกะอย่างระมัด ระวังที่สุด สรุประวังเกินเข้าเนื้อทำไงอ่ะ
อย่า
อุ้ยตั้งใจมากเลยอ่ะ อยู่ไหนไม่บอกครับ ความลับครับ โอ้ว้าว ฮะ
ตอนนี้แกะเหมือนกลัวมันเจ็บอ่ะจี
ก็กลัวน้องเจ็บเยอะอ่ะน้องควรเจ็บนิดเดียวเนาะ นี่นะครับผมทุกคน เราจะมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไร มันตัวอะไร นะครับเราจะแค่เช็คการ์ดนะครับผมทุกคน เราจะไม่ดำดิ่งลงไปกว่านี้เฮ้ยเห็นการ์ดแล้วเฮ้ย มา อันนี้เอาตัวออกมาก่อน อันนี้แน่เลยอ่ะ มังกรไอเนี่ยครับ Duo Extremity นะครับผมน่าจะเป็นคู่นี้นะครับ เดานะจากการสัมผัส ปั๊บ จริงด้วยครับผม ในตัวนี้นะครับ ก็น่ารักดีใส่คืน <laughs> อ่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ไปแล้วครับผม ตะแดงหนึ่งตัวครับหนึ่งกล่อง
แกจะไม่แกะออกมาให้เห็นหน้าน้องเลยเหรอ
ไม่เอาแค่แกะเช็คการ์ดพอ เหมือนคูโบเลยมันไม่ใช่คูโบอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ Duo Extremities นะครับผมเป็นคู่นั่นคือคือใครอะครับอันนี้ผมไม่ได้เล่นอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย ต่อเลยนะฮะ อันนี้มีน้ำหนักหน่อยนะครับ สรุปได้ตัวเดิมมันเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ปะน่าจะเป็นไม่ได้นะ แกะจริงจังมากนึกว่างานฝีมือ F ต่อค่ะหลังไมค์มาเลยครับ หลังไมค์มาเลยนะครับอันแซมแต่ไม่อ่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย พี่แม็กบวชนี่ฮะ อ๋อเป็นคูโบคือตรงพี่แม็กบวชใช่ไหม F ต่อ ดี เอ็ม มาเลยนะครับเดี๋ยวขายให้ราคาถูก เออ แกะระวังมากกลัวลูกเจ็บมากนะ แต่คือเราคิดลืมไปว่ามันคือตุ๊กตานะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งนะฮะทุกคน เรามารุ้งกันเรามารุ้ง F แล้วจะได้ไปกินน้ำปั่นด้วยงี้ น้ำปั่นอร่อยมากทุกคนอุ้ย หอมอ่ะอันเนี้ย พี่โนเจลลี่อยากได้ น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะดูดิ How many buy box do you buy? Uh, three. Because this shop only have three items left. Yeah, then I buy it all นะครับ พี่โนมเจลลี่น่ารักมาก อะไร ลาบูเหรอ มากล่องสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะจบไลฟ์แล้ว อืม เข้าเนื้อเอาไม่ใช่พูดเล่น เออาร์ร้องไห้ เข้าเนื้อ ต้องมาดูแลอะไรอีกแล้วเนี่ย แต่น่าจะไม่ใช่ฮิโรโนะ แต่มีน้ำหนักอยู่อาจจะเป็น เป็นตัวอื่น อุ้ยแม่แนทสวัสดีครับ ไม่น่าใช่ secret นะครับ ดูดูทรงแล้วไม่น่าใช่ ระวังคัตเตอร์ด้วยจ้า ไม่เป็นไรครับ อุ้ยเราจับคัตเตอร์เหมือนตอนเรากรีดเนื้อเยื่อเลยอะนะครับผม มันแข็งแรงครับ มันแข็งแรงกันจากการกรีดอย่างนี้นะฮะ ใช้แบบการจับแบบนี้ถูกต้องนะครับ จบ อันนี้ไม่สวยที่สุดเลยในการแกะทั้งหมด เปลี่ยนจับน่ากลัว จับอย่างเงี้ยมันตอนกรีด บับปั๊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 บพี่พีคิดเหมือนกันปะ
ซ้ำหรอ
อ๋อไม่ใช่ น่าจะได้ฮาชิปูปูนะครับผม Scholar of อะไรนะ Crane เหรอ ก็น่ารักนะ อยากได้ฮาชิปูปูอยู่พอดี ตัวนี้นะฮะ
ปีนี้ซื้อที่เป็นหมื่นเลย
ตอนแรกคิดว่าคิดว่าเป็นน้องดีมูเหมือนกัน เห็นเขียวๆแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นน้องฮาชิปูปูซึ่งก็น่ารัก คนนี้น่ารักหมดเลยอะนายนายเห็นไหมเราไม่เห็นแล้วครับ ตอนนี้สมาธิอยู่กับตรงนี้นะฮะ โทษทีทุกคน ข้ามอะไรไปก็ตามนั้นนะครับ ขายต่อไหมคะ หลังไมค์มาเลยครับ สดๆร้อนๆนะครับผม มานะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคน อ่ะ เราจะจะมารวมใช่ไหม สิ่งที่ได้ไป
น้องเนน
สิ่งที่ได้ไปจากวันนี้นะครับเดี๋ยวมารวม ตู้เต็มแล้วมั้งซื้อมาสามตู้แล้วครับตอนนี้ เต็มไปสามตู้แล้วนะครับนี่น่ารักอ่ะ หรือถ้าเป็นการดูไพ่ยิปซีนะครับไพ่เนี่ยบอกอะไรเราบ้าง บอกว่า นายนายไปบวชซะ ไม่เป็นหลวงจีนนะฮะ ก็ไปเป็นเอ่อลูกพระซะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ได้สามตัวนี้นะครับผมผลประกอบการ Yellow has cute เหรอ Second hand you wanna buy it Amy นะครับผม ฟิลเตอร์หายอยู่ๆปากก็หลุดแล้วทำไมหน้ามัน อันเนี้ยจืดจังอันนี้คือหน้าสดนะครับจากการแต่งหน้า นี่ฟิลเตอร์นะฮะ อุ้ยเป็นกระต่ายดีกว่า โอเคนะครับผมทุกคน
โอ้ my god
แรงอยู่นะ ทุกคนผมอยากจะบอกว่าถ้ารูปที่ลงไปหรืออะไรรับอัปเดตล่าสุดหน้าอ้วนๆอย่าตกใจนะ มันคืออุบัติเหตุจากอ่อ ไม่ใช่อุบัติเหตุมันเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับผมทุกคนซึ่งเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในอนาคตนะครับ มีใครสนใจตัวไหนต่อไหม หลังไมค์มาได้นะฮะ ตอนแรกอะซื้อหวังอยากได้อยากได้ฮิโรโนะไงแต่น้องไม่มาไง แต่จริงแต่จริงฮาชิปูปูกับพี่โนเจลลี่น่ารักมากนะทุกคน อันนี้ก็ชอบอยู่นะแต่ชอบสองอันนี้กว่า อ่ะประมาณนี้แล้วกันแล้วตอนนี้ก็เลยลืมเลยว่าไหนคือตัวไหน
จำได้จำได้ อันนี้อันแรกน้องเนน
เอามาว่ามันมีฐานอยู่มันมีฐานอยู่
เสี่ยว
มันมีฐานบอกอยู่ สวยๆนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะผมทุกคนล่ะ เอาเป็นว่า Two Worlds in Brazil yeah see you next month ครับผม เอาเป็นว่าประมาณชะนี้แล้วกันนะผมทุกคน เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้ถ้าใครไปงาน Apple นะครับผมก็เจอกันได้นะครับทักทายกันได้นะ บ๊ายบายนะครับ เป็นหมาน้อยเด้อ บ๊ายบายนะครับผมทุกคนเจอกันครั้งหน้าครับผม ทางนี้ป่วยเดี๋ยวไปนอนละเอ้าหายป่วยไวๆนะครับ ขอให้หายป่วยวันอาทิตย์นะมากินชาผลไม้รักษาอาการดีกว่า See you tomorrow ครับ เสียดายฮาโลวีนไม่เจอเดี๋ยวเราได้เจอกันวันอื่นนะ Hi แป้งกบบีบีหายไปไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้บีบียังมาอยู่เลย อ่าเพิ่งมา <laughs> ผมก็แค่มาไลฟ์เปิดนี่เฉยๆครับ เอ้ยคมบางวาเอ๊ะคมบางวามาตอนเช้า
โอฮายโกไซมัส
ไม่ใช่
จะพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนเย็นใช่ไหมกรมบังหวะคืออะไร
แล้วคมบางวาถูกแล้ว โอเค โอเค ใช่ใช่โอเคโอเคอ๋อใช่แป้งโกะบีบีไปไหน หรือบีบีก็ไอขอใครขอใครกับแป้งโกะเหรอ Can you be my my อะ Can you be my รักมะ รักมะ คืออะไรเอมี่ What is that เขารักมา ถูกแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนอ๋อก็จะจะบอกว่าเสื้อนะครับ แพ็คส่งแล้วนะครับผม ด้วยขนส่งสีส้มนะ น่าจะได้เร็วอยู่นะครับ ค่าส่งแพงฉ่ำนะฮะ แต่ก็ได้อยู่ครับ นะครับ แพ็คเองกับมือนะครับผม ถ้าบางคนได้ลายมืออะไรไปแปลกๆก็ อ๋อลูกหมา ก็คืออันนี้เองนะฮะทุกคน you can you can be my ลูกหมาเอมี่ you อ่ะ can be พี่ม่อนลูกหมาครับ พี่บีบอกเป็นอินฟลูเอนซ่าเหรอ ตายแล้ว งั้นก็อย่าเพิ่งมาที่ร้านนะครับ <laughs> แค่เป็นอินฟลูเอนซ่านะครับผม โอเคงั้นก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะผมทุกคน Would like to see you in Brazil also ครับ See you next time ครับผม บ๊ายบาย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 